สวัสดีค่ะ พบกับป้าอุ๊มื้อนี้นะคะ อุ๊พาเพลินสิพาเฮ็ดป่นปลาค่อทอดหรือป่นปลาช่อนทอดค่ะ มีปลาช่อนนะคะ ทอด ผักกินกับป่นค่ะ บักเขือลวก ถั่ว สะเดาลวก สะเดาสดนะคะ ใส่หยังแน่ น้ำปลาร้าค่ะ เครื่องปรุงก็มีเกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ เครื่องตำ พริกหอมกระเทียมขั่วค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ปลาค่อทอดค่ะ หม่องนี้มันแซ่บๆ พี่น้อง กินเลยนี่แฮงแซ่บนะคะ เอาเนื้อมันใส่ ฉีกเนื้อใส่เด้อ เดี๋ยวป้าอุ๊เอาเนื้อใส่ครกให้มันแล้วก่อน จั่งมาตำค่ะ แล้วเราก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง
หยิบก้างมันออกแล้วแน่ล่ะ
บ่ มันกรอบอยู่ ถ้าเป็นปลาแห้ง ปลาค่อแห้งทอดแห้งกรอบนะคะ อันนี้เป็นปลาค่อสด แต่ว่าแผ่ท้อง มาทอด ละเอียดแล้วเราก็สิใส่น้ำต้มปลาร้าลงไปค่ะ
ใส่น้ำต้มปลาแดก
ต้มปลาแดก
อย่าใส่หลายเห็นคือ
คนบัดนี้
เอาพอดี พอดี พอดีจ้ำ
ต้องคนดูว่ามันพอดีบ่ ถ้ามันข้นไปก็เติมเข้าไปอีกเด้อ น้ำนั่นเติมเข้าไปหลาย
ๆ เติมหลายเห็นคือเด้ เอาซ้ำพอคุยนี่
ปรุงค่ะ
ปรุง เอาแห้ง
ปรุง
เออ
ใส่เกลือ นัวจักหน่อย น้ำปลาจักหน่อย
เพราะว่ามันสิเข้ม
เพราะว่ามันบ่นัว น้ำปลาแดกบ่ต้มบ่นัว ก็ต้องใส่เข้าไปจักหน่อย ถ้ามันเข้มมันลวง
ก็พี่อยู่ใส่ ถ้าพี่คือบอกว่าคนเอามายังสอนหน่อยๆ เออ ถ้าพี่ใหญ่ๆ เออ นั่น กินเบิ่ง นัวแล้วก็พอ ตักใส่ถ้วย
ถ้ามันเข้มก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกหน่อย
นั่น ว่ามันสิเข้ม เห็นบ่ บอกแล้วใส่หยังหลายอย่างแท้
ดี
เอาพอ
แล้วแล้ว
ตักใส่ไว้ นี่ให้ไร ได้ก็ได้
สาดป่นใส่หน้าซะเนาะ
อ้าว
แล้วล่ะค่ะ ป่นปลาค่อทอดค่ะ เกิดมันตีกันค่ะ กว่าสิแล้วนะคะ
ลองเบิ่ง
ไปกินกับผักลวกแซ่บๆ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลิน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ เมนูง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ